สวัสดีครับ ผมฟิล agent จากคอนโดไทยครับผม วันนี้เรากันอยู่กันที่คอนโดเลอริชนะครับผม สาทรสาธุประดิษฐ์นะครับ เป็นห้องชั้นอยู่ชั้น สิบเจ็ด นะครับ สามสามสอง ตารางเมตรนะครับผม ครับเรามาดูห้องกันเลยดีกว่าครับ เปิดประตูเข้ามาเป็นโซนนั่งเล่นนะครับ จะมีชั้นวางทีวีเรียบร้อยครับ โซฟาขนาดใหญ่นะครับผม ฝั่งตรงข้ามจะเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำนี่ครับผม มีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมนะครับ เดินเข้ามาอีกหน่อยปุ๊บ ก็จะเป็นโซนห้องนอนครับผม <coughs> เป็นโซนห้องนอนครับ จะมองเห็นวิวเมืองด้วยนะครับผม แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มากนะครับ อ่า สุดท้ายจะเป็นโซนห้องครัวนะครับ มีตู้เย็นพร้อมนะครับ มีไมโครเวฟ มีเตาไฟฟ้านะครับ built-in ครัวในตัวนะครับ เป็นระเบียง มีราวตากผ้าด้วยนะครับผม ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็สิ้นสุดแค่นี้ครับผม สำหรับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนโดไทย ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะครับ หรือทาง ไลน์ แอท คอนโดไทย นะครับ หรือทาง Facebook Condothai นะครับ ขอบคุณครับผม
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอท คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอท คอนโดไทย Facebook แอท คอนโดไทย ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช